โอ้ย auto คือสิเหงาๆ เนาะ auto นี่เนาะ สบายดีบ่ลูกเอ้ย เออ สบายดี สวัสดีเด้อป้าลุงเด้อ auto มันสิเหงาๆ คิดฮอดแม่บ่จักล่ะนี่ โตคิดฮอดแม่บ่ลูก บ่ลูกบ่ ฮะ ไป ไปลูก ไป เดี๋ยวพ่อพาเบิ่งรถไถไป บ่ มักรถไถนะพี่น้องเอ้ย แกะบ่ลูก แกะบ่ ให้พ่อใหญ่แกะให้ไหม พ่อใหญ่แกะให้ไหม เบิ่งพ่อแกะให้ไหม ไป โอ้ย นี่ กินข้าวนำแม่นาย กินข้าวไหม ใส่ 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 ฮะ
มันบ่คาว
ฮะ
ใส่ซี้นใส่ตับ
เออ
ไก่เขามาสิกิน ตะกี้ไปซื้อไข่มาใส่ โอ้ย มาคาว น้องซะก่อน
โดย
โอ้ย มันสิไปเฮ็ด
โดย ไปล้างไว้ ไปล้าง
ไปลูก ล้าง ล้าง
ให้พ่อใหญ่กินขนมหน่อย ให้พ่อใหญ่กิน
ลูกกูสิไปล้างรถ
เฮ้ย ให้พ่อใหญ่กินขนมหน่อย
หัวตัวใดนี่ หัวใหม่นะ มันเป็นอย่างอื่น ปั่นบ่ได้บ่
อยู่คนเดียวให้ชิน บ่เป็นหยังนะพี่น้อง บ่เป็นหยัง เพิ่นอยู่คนเดียวได้ เฮาก็อยู่คนเดียวได้ ต่างคนต่างเฮ็ดหน้าที่ของลูกเฮาให้ดี มุม ไก่ก็เฮ็ดหน้าที่ของพ่อเนาะ เท่าที่จะไก่สิเฮ็ดได้นั่นแหละ ไก่เป็นผู้ชายธรรมดา ที่บ่มีหยังจักอย่างเนาะพี่น้อง มีแต่มือ มีแต่ตีนเนาะ ขอโทษขออภัย สิ่งทุกอย่างเนาะ ไก่สิเฮ็ดให้ลูกเนาะ สิเฮ็ดให้ลูก สิหาให้ลูกเนาะ ให้ดีกว่าไก่ให้ได้เนาะพี่น้อง เท่าที่ไก่สิเฮ็ดได้เนาะ แต่บ่ฮู้ว่าสิเป็นไปได้หรือบ่ <laughs> เด้อพี่น้องเด้อ ก็คันเป็นไปบ่ได้ก็ติดตามกันไปเรื่อยเนาะพี่น้อง แต่ไก่คิดไว้ ไก่ต้องสร้างฐานให้ auto เนาะ ให้ดีกว่าไก่ เพราะที่ผ่านมาแต่น้อยจนใหญ่เนาะ ไก่ก็เป็นคนที่แบบยากจนที่สุดในหมู่บ้านพี่น้อง ยากจนที่สุดในหมู่บ้านก็เป็นไปได้เนาะ คันว่าไก่เว้าเอาเนาะ ถามยูทูบเบอร์บ้านนาโมงนี่ ถามไผก็ได้เนาะ แต่ก่อนไก่ยากจนแฮง เฮือนอยู่ว่าปวกก็กิน ฝนก็ฟ้า ยามฝนนี่ คันยามฝนนี่แบบบ่ได้นอนเลย มันเปียก บ่อนนอน ฝนสาดใส่บ่อนนอนที่นอน เปียกเบิด จนบ่ได้ยังหยังพี่น้อง โอ้ย สวัสดีเด้อ สวัสดีเด้อพี่น้อง บ่ได้ยังพี่น้องเอ้ย คันตอนยามฝนนี่ ก็เว้าเนาะ บ่ได้ว่าสิดูถูกละบ่าวตัวเองเนาะ เว้าว่าบ่าวจ่อยทุกข์ตอนนี้เนาะ แต่เฮือนลาวยังดีพี่น้อง ปัจจุบันนี้เนาะ กับเฮือนในอดีตไก่ บ่ให้เว้า เฮือนในอดีตไก่ ประมาณ 10 ปีที่ผ่านมาเนาะ น่าสิประมาณนี้แหละ เฮ็ดนานี่ คนอื่นนี่ใช้อันนะ ใช้รถไถนาเดินตามเนาะ รถไถนาเดินตาม แต่ที่ auto มักเบิ่งหั้นแหละ auto มักให้ติดหั้นแหละ ครอบครัวไก่แฮ่งใช้ควายเนาะพี่น้องเนาะ ใช้ควายไถ แล้วก็ใช้ควายคาด เว้าคนอื่น ตะกี้เนาะ โอ้ บ่ให้เว้า ความลำบาก ความทุกข์ สุดยอดพี่น้องเอ้ย มาฮอดจุดนี้เนาะ มาฮอดปัจจุบันนี้ ถือว่าบุญหลายพี่น้อง ไก่ก็บ่ได้คิดได้ว่า บ่ได้คิดว่าตัวเองสิแบบสิมีขึ้นมา แบบมีเฮือนอยู่ มีรถไถเฮ็ดนาเนาะ มีรถจักรขี่ปานนี้พี่น้อง แต่กี้อีแม่น่ะลาวหาบข้าวปุ้นขายพี่น้องเอ้ย อันนี้บ่ได้เว้าว่าสิมาแบบให้เว้าความทุกข์ความยากให้พี่น้องฟังเด้อ คือเว้า ไก่หมายถึงว่าสิเฮ็ดให้ auto เนาะ มีทางเลือกที่ดีกว่านี้ บ่ให้แบบคือไก่ตะกี้เนาะ ไก่สิเฮ็ดให้ auto มีทางเดินแบบที่ดีกว่าไก่ที่ผ่านมาเนาะ ตอนไก่ยังน้อย ตอนไก่เป็นวัยรุ่นเนาะ พอ auto ใหญ่ขึ้นมาเป็นวัยรุ่น auto ต้องได้ดีกว่าไก่เนาะ นั่นแหละพี่น้อง ที่ไก่อยากจะสิเว้าสิสื่อออกไปก็คือนี่แหละ บ่แม่นสิว่าไก่สิมาบรรยายความทุกข์ความยากให้ฟังเด้อพี่น้องเด้อ ที่ไก่อยากจะสื่อคือไก่สิปูทางให้ auto เนาะ ไก่สิหาวิธีทางหั้นแหละเนาะ เว้าง่ายๆ ซะ เท่าที่ไก่สิเฮ็ดได้เนาะ ถ้าไก่เฮ็ดบ่ได้ก็ขอโทษขออภัยในตอนนี้เนาะ ล่วงหน้าเลยเนาะ แต่คำเว้าของไก่ ไก่ก็สิเฮ็ดให้ดีที่สุด บ่ฮู้ว่าสิได้ไปไทยหรือบ่พี่น้อง ไก่ก็บางทีก็สิน่าสิได้ไปไทยเนาะ หาเฮ็ดเวียกอยู่ไทยเนาะ เพราะเฮาอยู่พี้เนาะ ตอนไก่อยู่กับเมีย ไก่กะค้าขายนำเมียเนาะ ไก่บ่มีแบบอาชีพเป็นของตัวเองเนาะ มีแต่ไปเฮ็ดซอยเมียเนาะ ปัจจุบันนี้ไก่กะอยู่บ้านเนาะ บ่ได้เฮ็ดเวียกหยัง บ่มีเวียกเฮ็ด ทางก็ยากยากพี่น้องเอ้ย สิออกจากบ้านนี่ โอ้ย โพดโพ นี่รถจักรคันแรกเนาะ คันทำอิดของไก่ ไก่อีพ่ออีแม่ขายควายไปดาวน์ให้ คันนี้แหละพี่น้อง ลาวขายควายเนาะ ไปดาวน์รถจักรให้ใช้ขี่ไปโรงเรียน ซื้อคันนี้แหละให้ แล้วก็รถไถนี่บ่ได้มีเนาะ เฮ็ดนาตะกี้ มีแต่ใช้ควายเนาะ ลาก ใช้ไถ ควายไถ ลาก จักอยู่ไสวะ ไถควายคือคาด คาดควายก็ยังอยู่แถวนี้แหละ ที่แล้วนี่ ฮะ ไผควายนะ คอกไก่ตัวใด นี่ เออ ยังอยู่เด้อพี่น้อง เพราะว่ามันทันละเหิงเนาะ มันทันละดนปานใด ไปแม่วอยู่หลังคอกไก่นี่แหละ เออ นี่ เห็นบ่พี่น้อง บ่เห็นจังเนาะ มันมืด และพี่น้อง คลิปนี้ขอลาเพียงส่ำนี้เด้อพี่น้องเด้อ พ้อกันใหม่คลิปหน้าพี่น้อง อยู่ดีมีแฮงเด้อพี่น้องเด้อ ขอบคุณ ขอบคุณหลายๆ เนาะ ที่ติดตามรับชมเนาะ อยู่ดีมีแฮง ขอบคุณหลายๆ ที่ให้การสนับสนุนเนาะ บ่ว่าอยู่ใกล้อยู่ไกลเนาะ บ่ว่าผู้เก่าผู้ใหม่เนาะ ที่เข้ามาเบิ่งในคลิปนี้เนาะ ขอบคุณหลายๆ เด้อ อยู่ดีมีแฮงสู่ผู้สู่คนเนาะ มั่งมีสีสุข ร่ำรวยเงินทองเด้อพี่น้องเด้อ